ที่แรกเป็นจังไหนแน่แจ็คกี้
โอ้ยบ่อยากผากมวนกรุบทีบ
คือทอดมึงยังบ่ทันได้เศร้ามวนอยู่เด้เดี๋ยวนี้
บ่ท่านเจ้าขอยังคือพ่อส่งทหารอยู่ใส่ <laughs> แต่ญาติอีพี่นี่เดี๋ยวเอามาใส่อีกอยู่
ตอนนี้กระแสของทหารนี่กำลังมาแห้ง
กำลังมาแห้งเป็นกำลังใจให้
ทรง ทรงกำลังใจเขาเอิ่นว่าเป็นแนวหนาแม่นบ่
แนวหน้าของชาติ
แมนค่ะ
เฮานี่คือแนวหลัง
แมน
เฮาคือแนวหลังทรงกำลังใจให้กับแนวหน้าของชาตินั่นก็คือทหารหรือว่าตำรวจตระเวนชายแดน
ห้วยซ้อคอยส่งไปสองหมื่นพูนแล้ว
สองหมื่น บาทเมื่อวานในนามหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบน
โอ้ ค่ะ
นะครับมอบให้กับทั้งคณะผู้จัดอยู่ทั้งอำเภอขุนหาร
จ้า
นะครับสนับสนุนเป็น support ให้กำลังใจทีมงานทหารผู้อยู่แนวหนา
เพิ่นก็จะเอาไปซื้อน้ำซื้อเขาเลี้ยงทหารทหาร
ครับ
ให้กินอยู่หันมึงเข้าใจบ่ตรง
แมน เข้าใจอยู่
กูกับว่าที่พามึงไปอยู่เด้
มึงจะพากูไปหยัง
เอาเพิ่นเฮ็ดงานมีเมียเพิ่นอ่อนล้าเพิ่นก็ต้องการความมีแห้งเขาก็ไปบริหารความมีแห้งไปอาบอบนวดให้เขา
เอา
สิพากูไปนวดให้ทหารน่ะ
เออ
มึงเป็นบ้าติมึงสิศึกสันปืนเขาเหรออีห่ามึง
เอา นี่แต่เขาจะขอบคุณแต่เขาแบกปืนเมื่อยเขาก็ต้องการ
เว้ย
ขออนุญาตอันนี้เว้าให้ฟัง
นวด จ้า
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ได้ได้มีโอกาสไปร่วมงานผูกแขนนิสิตใหม่มมส
จ้า
ท่านแม่ทัพภาคที่สองเพิ่นมาเป็นประธานเปิดงานพร้อม
อืม
โอ้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าไปผูกแขนเพิ่นบ่เด้ไปผูกแขนเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า
โอ้
ผมเป็นแฟนครับ หมอลำใจเกินร้อยอยู่ด้วยครับติดตามตลอดว่าสั่น
โอ้ยพ่อแม่น บ่แม่นเพิ่นเปิดวิทยุอันเอาเข้าเขาบลูทูธเต้นดวงรองอยู่รอไส้แดนพุ่นโอ้ยอยู่พุ่นแล้วเนาะ
อยู่ในป่าพุ่นบ่
ยังบ่เงียบเหงาเนาะ
ไปเห็นอยู่
ไงฮะ
หน้าหน้าแม่ทัพแล้วคือมนแค้นยังยังนี่ตัว
<laughs> เอาพี่น้องมวลซืนโฮแซวครับหลากหลายการแสดงบ่ว่าจะเป็นละครเพลงแต่ว่าวันนี้เรามากับตรีมลำเรื่อง
ล่ำเรื่องต่อก่อนโต๊ะเป็นโต๊ะทีบเป็นทีบไห้เป็นไห้
ค่ะ
เอมออนอยู่ใส่หลายเอมออนมาน้ำมูบ่
จ้า หนูยุพี่ค่ะ
จังสี่แล้วบ่หูจักรักษาเวลาจังสี่แล้ว
เอามันมาน้ำโมอยู่
บ่คือวงเฮาเด้
อีหลีล่ะ
เออแมนอยู่
อ่ะพี่พี่คะ
คันวงเฮาด
ขึ้นแต่โดนตีเพิ่นเป้าแตดแรกคุณค่ะ
มามาอยู่ใกล้ๆกันแน่
บู๊ตอนรับดีเป็นตะนายใจเกินลอยมาสองอีพี่แล้ว
ครับ
เอามึงประทันหนีอยู่ตี
เดี๋ยวนี้แอร์ห้างห้องมุตูแต่งโตนั่น
สมพื้นแม่
กูว่ามันล่วงบมเหตุอีแจก
มันก็สิค่อย
ขึ้นเทิงห้างกูเปียเหมือนละเนี่ย
มันก็สิค่อยห่างไปห่างไปเงี้ยมายับเข้ามาแน่
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
ปาด
ค่ะ
เอมออนตลกน้อยร้อยกิโลก็ยังอยู่เหมือน
โอ้
อ่ะ
เดิม
ย
ทรงทรงค่ะ
ฮะ
ร้อยทรง
อดตลกน้อยร้อยทรง
ลอยส่งมันเปลี่ยนทรงผม
อันร้อยกิโลเป็นไผ่สัน
อ่ะ
อีน้ำนิ่ง
อย่ามาว่าเปลี่ยนข่อยเด้อ
ไม่หยัง
เดี๋ยวนี้ตัดกระเพาะเหรอเด้อ
โอ้ยมันจะรับนางเอกตีมันก็เลยไปตัดกับพ่อ
บอค่ะ
ไม่หยัง
มันที่เป็นเกย์ค่ะ
โอ้มันอยากได้เมีย
อยากได้เมีย
เอามันเคยเป็นตัว
เกน้อยกายไปกายมาหายเขาไปในเต็นท์ซ้ำหลงเขาไปในเมี่ยงเมียใหม่
เอากุศวางสัตว์
เอาอีน้ำเอาเขาไปกกนี่นั่น
เออมันได้หนีจากใจกันร้อยกับว่าเกน้อยนี่ล่ะ
ธรรมดา ทำใจผู้ใดอยู่ใกล้น้ำนิ่งนี่คันเพิ่นจอยมานี่เพิ่นหาวโลด
โอ
เออ
หาว้น้ำหัวเล็กเด็กน้อย
โอ้ขันถือกหมอเนี่ยมันโลดบ้างสิ
เออ
เออคันเข็มถือกนานี่มันอกมันใจโลด
บอก เออ มันใจเลย บ้านบ่ต้องห่วงดอกคำว่ากระเทยเนี่ยมันมันอยู่แล้ว
ตรงมีเงินไปกูจะพาไปตัดกระเพาะ
ฮะ ฮะ
จะพาไปตัดกระเพาะ
อ่าจังใจตรงเนี่ยไม่ต้องตัดกระเพาะ
เฮ็ดจังไหน
มึงอย่าตัดอย่าง
ตัดข้อออกไปเลย
ที่ภาคนี่เนาะ
บ้านไม่ได้ใช้คอลเลกชันเมียดกันแท้
จาก
ตุ่มหูกะเขียว
เออ
ชุดกะเขียว
เออ
หนาคือเท่าบัดนี้
อีนี่เนาะ
ดีตัวหนาบ่เขียวน้ำอ่ะ
เตี๋ย
จะได้ข้อเล่ากับเขียวนี่
จากนั้น มันกำลังสีเขียว
เดี๋ยวนี้บ่เขียวดอกบิลลี่บ่อยู่
โอ๊ย จะไปเอิ้นหามันต่อมันไปสักกะยงดงเดงอยู่ใส่บู
อามือว่านมือก่อนคือเห็นโพดลูกกับลูกคือสันนะ
ฮะ
คิดฮอดน้องบิลลี่ลูกไส้บ่
เอ๊ะ
นะครับมื้อนี้ศิลปินในในวงใจเกินร้อยเฮามานี่ก็คือสลับกันมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดมาเนี่ยล่ะอีพี่นี่
อ่ะผู้ใดมาแน่ผู้ใดมาแน่
เอาสำหรับอีพี่นี่ค่ะพี่น้องขาหลายๆเสียงเรียกร้องอยากเบิ่งศิลปินสาวที่มีการพัฒนาเบ้าเรื่องความงามเบ้าเรื่องความจากประมาณหลายๆร้อยกิโล
ครับ เออ
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณสามสิบสองโล
เอาผู้ใด
เนี่ย
แล้วยางแห้งบ่ได้ดิ
มันเป็นอย่าง
ยางคอย
เป็นอย่าง เออเป้ารัศมี
โอเป้ารัศมีมานี่นบ
เออตะกี้แล้วกิ่งลงบันไดมา
เดี๋ยวนี้เด้
ลอยเวินเวินเวินมา
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นรูปร่างอรชอนนอนแน่น
รูปร่างเพี้ยวเชฟกระเด้งคือสวยเป็นสวย
พี่เป้ารัศมีที่สำคัญเขาเอ่นว่าฉายานางเอกหมอลำเสียงกำมะหยี่
แมนค่ะอยากที่บอกพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยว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 
เอียง
เสียงกับมันยินไปเสียงยังไง
อ่ะ
เอาเสียงละเอียดละอ่อนนั่นแม่เสียงนุ่มเสียงกำมะหยี่มันนุ่มเด้
ตี
กำมะหยี่มันนุ่มคือนักร้องสาวเสียงนุ่ม
ดี
เออ
คือว่าเสียงหนุ่มก็มากับมายี
<laughs> เอามากัดให้มันคล้องจองกันนั่นแหม
ตี คือว่าวันนักร้องสาวหุ่นหมี
อัน หัวหน้าคะ
หุ่นหมีนั่นมึง
บอกแจ็คกี้ตีกัน
อัน อย่าใจคาตัวมันหลายเลยได้ออีแจกกัน
เนี่ย ไม่เป็นอย่าง
เป็นอย่าง
มันแต่งหน้ามากง่ายโพด
เดี๋ยวอันนี้ว่าสิเว้ายุทธกะกะบ่เว้าดอก
อันหัวหน้าบ่ต้องเบาเด้อหนูจะเบาแทนเอง แต่แต่งตัวมากง่ายโพดกินเงินเพิ่นมากินแซ่บคักแท้
เรื่องเรื่องค่าตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามันทุกคนทำงานก็ต้องมีรายได้แต่อันเรื่องเบิกล่วงหน้านี่ที่ขุมมานายหลายแท้
ค่ะ อัน
อ๋อ
อันเบิกล่วงหน้าอย่าว่าแต่มันค่ะ หนูกะเบิกแล้ว
มือมือขึ้นนี่พอเอกจม
ว่า
มันเป็นไปได้จังได เป็นตลกเหตุงานมาเมื่อปีนี่
เออ
เม็ดงานมาเมื่อปีงานก็มีตลอดเงินกระจายตลอดปิดวงจังไหนจังว่ามาขอเบิกเกตหมื่นพะนะ
เอาบ่เบิกสิได้จะได้ค่าตัวสามร้อยหนึ่งเนาะ
อีหลีเตรียมอ่อนมึงสารภาพมาได้ดิ
ละเบิงเฮ็ดงานรอดล่มรอดตายว่าเสา
เออ
ก็เลยให้กำลังใจพ่อเอว่า
ว่าจังไหนค่ะ
อันพ่อก็ยังดีกว่าผมอยู่ดอกอันซุ่มอยู่หันมันเบิกผู้ละแสน
อันที่แรกกับเบิกแสนพุ่นละค่ะ
เป็นอย่างบัดนี้
เพิ่นย่านบ่มีเงินใส่หนีเพิ่นให้เลยเจ็ดหมื่น
เพิ่นเลยต่อลงติ
จ้าเพิ่นเลยลดลง
ปาดเป็นแต่เลือตนหัวหน้าแท้
พี่อย่ามาสั่นว่าสี่เถอะ
เออ
ไปไทยชีวิตหนูเนี่ย
เอาไทยชีวิตจังไหนบ่เป็นโคกกระเบือ
อีควาย
ใช่แบบไหน
เอา ไม่หยัง
มึงว่ามึงเป็นควายเป็นงัวติเดี๋ยวนี้มึงก็จะได้ไปไทย
เอาเขาก็ใส่คำว่าไทยถ้ามานั่นแหละเนาะ
เอาแต่ว่าดีเด้เอมอนอยู่หันมึงเบิกเจ็ดหมื่นบ่
เป็นหยัง เออเบิกเจ็ดหมื่น
แม่นอยู่นี่ให้มึงเบิกแสนหนึ่งมึงเอาเงินเจ็ดหมื่นไปพูดมึงมีกำไรสามหมื่นเลยเด้ เอาบ่เอา
เมียนอีหลีได้แจก
มีกำไรสามหมื่นนะจ้ากูแห้ง
กูกับกูกับพิษหนีตรงนั้นมันว่าล่ะ
ปิดตรงนั้นเลยเปิด
ปิดหนีตรงนั้นกูกับเหลือใส่นอนได้สามหมื่น
เออแต่แต่ว่าต้องมาล่ำใส่นี่อยู่นี่แสนหนึ่งกูดิ
ให้กูอยู่หมองเก่าสักก่อนแจก
สนบ่ล่ะ สนบ่
เว้ากันไปแน่แง่กันไปน้ำวันนี้พี่เป้ารัศมีนะฮะเสียงกำมะหยี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สิมเตยมวลมวลฟอนหวานหวานและ ล่ำลึกความหลังพร้อมแต่ก่อนนี่เพิ่นเป็นนั่งเอกหน่อยระเบียบวัฒนศิลป์นี่เพิ่น
โอ้
ค่ะ
เพิ่น
เออน้อยอีหลีตอนนั้น
คน คนที่จำได้จำภาพของเป้ารัศมีได้คือเมดเล่ยุ่ยหยาดเยอะ
แมนค่ะหลายๆ
โอ้
เออ
รูปแบบงานโชว์บอว่าจะเป็นล่ำเลืองไหไงล่นไหน้อยว่าเต็ม
ครับ
สมัยตะกี้เอลยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
เดี๋ยวนี้
โอ้
เดี๋ยวนี้ ค่ะถ้าเบิ้งเอากันแล้วกันพี่น้อง
บอเมื่อนี้ได้ฟังกันแน่นอนเต็มเหนียวไปเลยพี
เอ่ อกับเพลงหยังก่อน
เต็มที่ไปเลยเธอ
ฮะเพลงหยัง
ต้องเป็นสาวแล้วต้องเป็นสาวแล้วรู้ไหมรู้ไหม
โอ้ย อย่ามาเป็นสาวทะรุ่นนี่
ปาปาคาเพ่งปาปาคาเด้
เออ
ป้าป้าขาวันนี้หนูมากี่ป้ามากี่คนป้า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 
ลองเขาว่าเขาดนตรี
โอ้ยบ่ยันมือของเตะกันข้อเตะเลย
ได้เบิ้งหลากหลายอารมณ์พร้อม
ค่ะ
หลากหลายอารมณ์แล้วก็น้องท็อปธนาชัยหมอลำเสียง
ท็อปธนาชัยก็ยังอยู่อีกคือเก่าค่ะพี่น้อง
สะกิดใจ
กูสงสัยนี่
ค่ะ
บทท่านในเมื่อยตะมือพุ่น
สงสัยว่า
อันกูสงสัยอันซูมาดูดูนี่ซูยืมเงินเล่าตีหรือจังไหน
มันมาลำใส่
เอามัน
ไอ้นี่บอกว่าจังไหนฮะ
หนี
มันเป็นจังซี่
ไม่หยัง
เนี่ย
คันอีพี่ไหนมันถูกจริตกับทุกข่อยนี่เล่าเอิญทุกข่อยมาโลด
ครับ
เออจังล้ำเลืองจังสิ
เออ
เออเพิ่นว่าทุกข่อยพ่อเล่นได้เพิ่นกับว่าอามาซอยแน่ล้ำเลืองได้อีพี่นี่เพิ่นว่า
เอาอย่าบอกสั้นซุ่มอยู่นี่มันสิน้อยใจ
เออ
เอาบ่น้อยใจดอกก็มีคุณภาพเบิดอะศิลปินใจเกินร้อยหนน่ะ
เอา
อืม
คันอีพี่หนาพอเห็นสูแสดงว่าปิ้ง
เอา บ่ได้บาฉันบาสี่เด้
ไม่อยาก
ปันบอกก่อนบอกกับลูกน้องว่ามีคุณภาพมีคุณภาพบัดโทรหากูบ่ได้บางซี่
วางเลย
บาซุ่มสูในขี้ข้านซ่อม เขียนบทเฮ็ดหยังกูจ้างคนเขียนบทมาบ่ทั้งบทจักคนแล้วว่ะ
เราว่าน่ะ
เออ
อีหลี
เกินไปนี่มึงว่า
แม่นปะนั้น
นัดเที่ยงก็ออกมาบ่ายสองบ่ายสามสร้างซาดยังอยู่แล้วว่ะ
อันนั้นละว่าไอ้มึงเด้
ฮะ
อันนั้นละว่าไอ้มึง
กูทักบอกแล้วแล้ว
ว่า
แม่มึงติกูบ่ได้อยู่มอมาอีปอบกูอยู่ขอนแก่นพุ่น
กูกับเงินมึงคือกันครับว่าเปลี่ยน ไปไปจ้างคนขับพาเจ้าของมาเฉย
ขันกูครับได้เดี๋ยวนี้ลานท่องแถวๆสาวัตถีจะบ่ยั่งแน่นอน
เป็นอย่าง
ดีนะมือเกิดเหตุนะดีนะเป็นอย่าง
ไฟไหม้นั่นบ่
ไฟใหม่ยุใส
นี่ค่ะเขาลากท่องบ่
หัวหน้าเริ่มลินบ่เขากูแล้ว
ขอโทษนอนบ่อิ่ม
อันเบ้าเรื่องรถฉันเด้ว่าเป็นอย่างคือว่าได้ขับเองรถท่ะนะ
เออเป็นหยังวะ
เออ
ขับไปน่ะล่ะ ทั้งขางมันร้านขายข้าวสาร
เออ
ทั้งหน้ามันรถพ่วง
เออ
กูก็เลยบ่เรียกร้านขายข้าวสารเพราะว่ากูจะต้องได้เสียเงินหลายบ่ล่ะ
เออ
กูก็เลยตำรถพ่วงจบเลยทีเดียว
ได้ใจบ่
เอ้าอีหามึง
หยัง
รถกูกับมุนเอเล่กับใจแม่พักสองเหรอเนาะ
เออดีแล้วบ่ต้องห่วง
พ่วงบ่แม่นพ่วงมอไซค์เด้
ห่วงซะเลย
เอาพ่วงรถเห็ดไฟเห็ดรถเคนใหญ่ๆนี่แหม่
สิตายแต่พูดเนาะ
เอาบันนี้ศิลปินในวงใจเกินร้อยของเฮานี่สลับกันมาแต่ละ
กันซัวหลาย
มาไหมอันผู้นี่กับไม่ได้นี่เป็น
รอบเปลี่ยนหน้ากันมาไม่แมน
เปลี่ยนหนามาเรื่อย
ไผมาแน่ไผมาแน่
นี่เด้ผู้สวยๆดอกไม้หลายๆนี่เด่นแน่ น้องหยังจ้า
น้องแดงค้อนที่ตาค่ะ
น้องแดงอ๋อ น้องแดงบ่ไปดึงบอกคะ
อะ
บ่ไปดึงบอก
ส่งไปเยเพ่นไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไปตามก้น
บ่ไปจังไหน
มันบ่มีหมองดึงแล้วตอนนี้ มันเค็ง
หมอว่าหมอว่าคันสิรุ่นนี้คันจะเอาไปร้อยไหมร้อยสลิงเลยว่าซั่น มันจังสิอยู่
อ่ะพูดต่อมาค่ะ
พูดต่อไปเด้
สุดแดงๆนี่บุ้ยว่ามันสาวคาเฟ่
เออ
น้องหยังคะ
สวัสดีค่ะ น้องเน่นวัญญพรค่ะ
ค่ะน้องแน่นกินเข่าวในได้ลูกเขาก็เฮ็ดให้กินอยู่ยุขั้วนั่น อุ้ยสุดไม่ได้ยุ่มใส่หลายแท้เวลาไปซื้อบอกเขาเนี่ยเป็นหยัง
บอกว่า
หนูว่าเอาผ่าเกินนะพี่หนูเอาผ่าพอดีบางสิ
คันผู้ใหญ่หลายมันสิเปลืองผ้า
โอ้ผู้ใหญ่แล้ว
พอเปลืองผ้าแล้วมันสิใจายค่าตาสุดหลายกว่าเก่า
โอ้อันนี้ว่าให้เจ้าของหรือว่าให้อีแจก
จ้า
ว่าให้มึง
โทษค่ะอันผู้เลี้ยงเลี้ยงนี่ น้องหยังคะ
สวัสดีค่ะ น้องรัตมณีรัตน์ค่ะ
น้องหยังเกาะ
น้องรัตมณีรัตน์ค่ะ
โอ้น้องรัดมานี่รัด โอ้นี่ตีน้องแม่อันนั้นน้องหัวหน้าแต่ใหญ่หัวหน้า
เนี่ย
คนละรัฐ
เตี้ย
อันนั้นรัฐแม่ครัว
โอ้ยอีผากมึง
จักแล้วเห็นดึงเขากุมน้องรัดไว้มันรัดนี่
โอ้ย
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
จะสิได้กินข้าวบ่ล่ะแม่
เกียบเป็นบ่ได้กินเข่าวตอนนี้
สามรัฐมานี่รัฐกับบทอรัฐปัฏฐาผู้หนึ่ง
ป้าดผู้นั้นเป็นจังไหนค่ะ
สามเท่าของอีนางนี่
สามเท่า ที่ว่าได้ใส่รถแก้อ้อยบนที่ใส่ไปล่ำ
สามเท่าก็ยังบ่ทันได้ทออยู่
อันผู้นี้เด็กค่ะไล่ๆคือหมาหยุยนี่เด็
โอ้ยไล่เสียไล่เสือ
ไล่เสียติ
เสือโคง
อันชื่อน้องหยังค่ะ
สวัสดีครับน้องตั้มสุภชัยครับ
ระวังเด้อมือนี้เขาเป็นเสือระวังเขาสิคำล่ามเด้อ
อันนุพร้อมจะเป็นเหยื่ออยู่ดอกพี่
บอค่ะเขาบอกกินหมา
เฮ้มึงตีอันพี่
โอ้ยกูหนาลาแท่นมึงได้เอ็มออน
อันว่าเป็นหยังค่ะหนูสิ้นเลยล่ะพี่
จะไม่ จะเป็นมาให้เขาว่าคักซัก
แม่นเขาสิดึกหนูลงมาแต่นางลานหนูก็หัวเดา อันผู้นี้เด็กค่ะใส่สุดคือสกอตใบนี่เด็กค่ะ
อีหยังสกอตใบ
แนวล่างถวยค่ะ
มันบ่แมนมันมันเป็นชุดผ้าป่านสอดดิน
โอ้ผ้าปาน
เคยเห็นกระสอบป่านบ่
เคยเห็นอยู่ค่ะบ้านใส่จอจะเกิดรุ่นนี้
เออแต่ว่า
ไปลอยมาตรทาเรือข้องเตยผู้ได้นี่
ซื้อน้องหยังค่ะ
สวัสดีครับน้องอาร์ตอัธชัยครับ
อาร์ซี่อาร์ซี่อาร์ซี่
อ่ะทั้งนั้นเด็กไอ้ตรง
ว้าว
สัมผัสมาแม่
อีปอบนี่ก็ข้ากดสื่อเลขเล่าอยู่
ยับยับเข้าไปแม่แม่สิบห้า
บ่สั่งเวียกอีหยังแต่แต่กูมาไล่แจกันลอยท้ายแต่คีบกับอับยางอ้อมบ้าน
บ่แม่นได้มือนี่มันเว้าหยังบ่ได้เก่งเลขเล่า เก่งเลขเล่าบ่ถือจังหวัด
น้องหยังค่ะ
สวัสดีครับน้องตาวัชรากรครับ
มึงสิตายตีปาก
เห็นน้องน้ำมูลเนี่ย
นี่ตีน้องตา
นี่แหละ
ปาดบ่พอกันหลายปีกันยังบ่ทันได้ขาวขึ้นอยู่เนาะ
โอ้สมัย
ตะกี้อยู่น้ำกัน
อยู่น้ำกัน
จ้า
เคยมากันบ่
กับบ่ได้มากปานใดเด้เพราะว่าข่อยบ่อยาก
อย่าเว้าเด้ออย่าเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังเด้อ
เนี่ย
ไม่หยังล่ะ
อย่าปากคนจะได้ยินไปบอกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหนูนาวัชราพรหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
อุ้ยเป็นตะย่างแซ่บแล้วน้องหนูนะ เป็นตะไคร้เป็นตะมัน
เป็นย่างหนูซิ่งแต่สวน
อันนี้น้องหยังค่ะ
สวัสดีครับน้องแบงค์ราชันครับ
น้องแบงค์ราชันสวัสดีคุณย่าแดงค่ะ
โอ้ย งาจังเลยตัวเนี่ย
นี่มันยาแม่จะได้เมียเขาให้ขึ้นหมาบ่อน มันมันสวบมึงเดี๋ยว
คือว่าพาเราไปฉีดยานะสนะ
ฉีดแล้วมันฉีดแล้ว
เอา
เอาลุงเพชรว่ามันมาเล่นน้ำมูซื่อๆบ่แม่นติได้ขึ้นเวทีพร้อมติ
ให้ขึ้นน้ำแน่มาก
หมูเขาลองเพศไปลักเล่นน้ำจะว่าหัวเปียกไม่ได้ใส่อีกปะเนี่ย
ถามแน่
ว่าจังไดครับ
อันปีนี้สิไปอยู่คณะใด
บ่ทันได้มีสังกัดครับบอส
หนึ่งเป็นเมืองใจ
เอาจังซี่ พระเอกเก่าหนึ่งเพชรเมืองชัยผลเด้นี่
เอ้ยเพราะว่าแล้ว
ลา
จ้า
บ้านอยู่ไสก่อ
บ้านอยู่กบินบุรี
เออคันใจเกินลอยไปล่ำไก่บ้านนี่มาเล่นน้ำเนเด้อ
ครับ
เอาเบ้าตั้งเบ้าดิสิไล่แล้วลงติดแล้วนี่
บอสสิพยายามเพิ่น
โอ้
กูเห็นมันเชกินอยู่บ้านพักอันลุงที่ว่าอยู่ดิ
จังหวะนี่แล้ว
สิ
พยายามเพิ่นซื้อ
สิไปหนึ่งเพชรเมืองชัยกับไปบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
เขาสุมเฮี้ยนเหรอมึงเห็นว่าออกข่าวอยู่หัน
โอ้ยอย่าว่า สวัสดีแฟนๆผู้นาตาดีมิธานาโบสุภูสุคนครับผมล่อพ่อรุ่งเพชรพรพิมพาครับ
โอ้ยปากเกียงเราเป็นมีคำเบามีสำนวน
เออบ่ต้องห่วงนี่ละรุ่นนี้ละสิไปหนาเรื่อย
ๆไปใส่
ไปคณะอื่นเรื่อย
ๆเอาบอนี่อยู่น้ำใจกันลอยมาปีที่หกแล้วแม่นบอ
แมนครับผม
เป็นหยังคือไปใส่บ่ได้
ติดลบลายครับ
ๆกูบอกว่าให้ขึ้นเต้นครบทุกเพลงครบทุกเพลงมันมีแต่นอนปูดปูดอยู่หัน
ฟังเขาไล่สดหอดเที่ยงขึ้นบ่
เออ
อีลุงเพชรหอดเปมานอนอยู่เปมา มันจะรับ
ซ้อมไว้ฮะแต่ล่ำสอดแจ้ง
แจ็คกี้
จ้า
เอ็มออนมื้อนี้เฮามีหยังให้พี่น้องเบิ่งแน่
หลายอันหลายแนวค่ะเพราะว่าที่เป็นช่วงคอนเสิร์ตที่แปลกหูแปลกตาออกไปเพราะเหตุให้พี่น้องเบื่อแน่นอนในกลุ่มของเฮา
ครับ
เป็นหยังคือบ่เบื่อ
เอาเอามันมีรูปแบบการแสดงว่ามันมาออกมายืนร้องเพลงทดโทษทดโทษ
เออ
มึงก็จะเป็นสอคือจังบ่ได้มาน้ำกันเนาะ
อยากจะถามเบิ่งกัน
เออ
สมพ่อมึงได้เป็นแต่ตลกเลยยัง
เอามึงได้เป็นนางเอกติ
เอาใจมึง
เพจชูเนมนะคะ
เฮ็ดหยังแน่ล่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังแน่
ขับพอรถตามคนผลละกู
เอาเอิญพี่เอิญน้องเฮาเข้ากลุ่มหนึ่งร้อยห้าบาทเท่านั้นพี่น้องสนับสนุนเอิญแน่แจ็คกี้เอิญแน่
พี่น้องซื้อบัตรเขากุ้มเด้อเพราะว่าจะได้เอิ้นลูกน้องเขามาซ้อมแล้ว
เออ
เพิ่นจะได้ซื้อหมูสู้ลูกน้องกินแน่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังก่อ
บ้องสูได้กินหมูติ
บ่ กูคิดว่าจะได้กินเปิดวงนี่ล่ะเพราะว่าพี่น้องเขากุ้มปิดมาหลาย
โอ้ จ้า
ตอนนี้ก็กินต้มคอไก่ไปสักคน
เด็อันอันข้าวปุ้นบางเวทนี่เฮ็ดชิดชูใส่ตีมาคนแห้งเถอะ
อีหามึงกูจะถูฟัง
เป็นหยัง
ป่าเผาแม่มาแต่กรุงเทพชื่อป่าเผามาสิบตัว
เออ
กูละว่ากูจะได้กินแป้ชาป่าเผาในจังว่าเอาไว้ถับปนพะนะ
ไม่หัวหน้าจะไหนมาขี่ทีแท้
มันไม่ได้ขี่ที่
เป็นอย่างล่ะ
มันจะได้กินหลายคนมันว่า
อุ้ยปนกับว่าว่าตามหมดหัวปติใส่
มันตามฮอดหัวแม่ยังบ่ฮอดเกียรออก
เลี้ย
เอาพี่น้องครับสนับสนุนหนึ่งร้อยห้าบาทเบิ่งกลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
อี พี ที่สองเนาะ
จ้า
ถือว่าพวกเข้าจะได้เอาผลงานการแสดงที่อยู่ในกลุ่มมาแลกเอาน้ำใจไม่ตีของพี่ของน้องหนึ่งร้อยห้าบาทนี่คงสิบ่แพงจนเกินไปสำหรับคนหักคนแพงแล้วก็ติดตาม
จ้า
ค่ะ
กันเพื่อสิได้ปัจจัยมาสร้างสรรค์ผลงาน
แมน
และก็ได้มีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งแม้กระทั่งในช่วงปิดฤดูกาลพี่น้องก็ยังได้เบิ่งได้แง่งกัน
ค่ะ ได้เบิ่งตลอดเพราะว่าพ้น
ด้วยความคิดฮอดบางคนบอกว่าโอ้ยหมอลำปิดวงแล้วก็จะเป็นเหงาหายว่าสัน
เออเหงาแล้วเนาะ
ย่านพี่น้องเหงาหมอลำนี่คือเป็นหมอรักษาโรคความเหงาตัว
แมน
ค่ะ
โรคหัวใจก็รักษาได้พ้นแล้ว
แมนบอ
เพราะว่าซุ่มมามักแต่หมอลำ